แต่ว่าพี่เชอไม่สบายกินไม่ได้ ถ้าเรากินเขาก็จะกินตามเรา ไม่ได้ อาเจียนไง วันก่อนไปเที่ยวกระบี่แล้วไปเล่นน้ำในสระสกปรก สระแบบเขาไม่ได้กรองน้ำอ่ะ คะน้าหมูกรอบน้ำพริกกะปิ ปลาอินทรีทอด กินอะไรดีอ่ะ กินอะไรดีอ่ะตัวเอง กินอะไรดีจ๊ะ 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 น่ากินไปหมดเลยนี่ แคปรูปนี้ไว้ก่อน น่ากินดี อันนี้ก็น่ากินนะ กระท้อนเนี่ย มีเมี่ยงคำด้วยนะ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูก็น่ากินนะ 60 บาท เนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลจนย่าเนี่ยปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรนะ ปั่นเลิศ เกินไม่เติมน้ำตาล โอ้ น่ากินเนาะ นับแคล นับแคล <laughs> อู้ คุณน้องมดเด้อ ขอบคุณนะคะ น้องมด น้องมด เนี่ย อันนี้ก็น่ากินนะ วก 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 อ่ะ ใช้เครื่องนี้เป็นไลน์มันเข้ามาติ้ง ติ้ง ติ้งอยู่เรื่อยเลย ขออภัยเด้อ ขออภัยเด้อ เสียงติ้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 ง ไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่มานอกตึกดีกว่า นี่นอกตึกของกินเพียบ นี่พี่มดมา พามาดูกับข้าวตรงนี้ ผลไม้เพียบ มาโรงพยาบาลนี่เหมือนมาช้อปปิ้งเลย ดูสิ ของกินของใช้ชุดเด็กเสื้อผ้าผลไม้เพียบเลย อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ เนี่ย โอ้โห ยำผลไม้ กินอะไรดี มีฝรั่งแดงด้วยนะ มีขนม ขนม อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ มะม่วงหิมพานต์ลูกใหญ่ๆ เออ ของกินเยอะแยะเลยน่ะ แต่กะว่าจะสั่งแค่ก๋วยเตี๋ยวพอ เพราะว่ามันมีอาหารโรงพยาบาลอยู่แล้ว อันนี้อะไรนะ ข้าวคลุกกะปิ น่ากินไหมล่ะ อู้ องุ่น องุ่น ของกินเพียบเลย มา เพียบเลยจ้ะ โอ้ มีถั่วแปบ มีถั่วแปบน่ากินไหม โอ้ย ถั่วแปบน่ากินจังเลยอะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นถั่วแปบไหม เออ นี่ตรงนี้ก็มีห่อหมกนะจ๊ะ ห่อหมกร้อนๆ ไหนร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนนะ นี่กระเพาะปลาเนี่ย เมื่อกี้เขาเปิดเพลงเลยต้องปิด โอ้ อันนี้น่ากินเลย บาร์บีคิว